ที่โดนคนที่ชื่อทักษิณ นะครับ หลอกมาตลอดห้าสิบเอ็ดปีฟังพี่เสรีพูดแล้วเนี่ยผมก็เจ็บช้ำน้ำใจ ผมอยากจะมอบเพลงนี้ให้พี่เสรีฟังให้พี่เสรีอีกหนึ่งเพลงครับ หลอกกันเล่นหรือเปล่า หลอกกันเล่นหรือเปล่าเนี่ยครับไปหลอกพี่เขา หลอกครั้งสองครั้งไม่เท่าไหร่หลอกแกมาห้าสิบเอ็ดปี นะครับ ใครไม่เป็นพี่เสรีไม่รู้หรอกว่ามันเจ็บช้ำกระดองใจแค่ไหนพี่แกเลยต้องมาตั้งโต๊ะ แล้วก็ ทวงหนี้เอ้ยอ่าทวงหนี้นะอ่าทวงหนี้บุญคุณ นะครับคล้ายๆลูกหมีกับลิลลี่ก็ทวงหนี้ลูกหนี้เหมือนกันนะครับสมัยนี้หนี้ก็ต้องทวงบุญคุณก็ต้องทวง นะหนี้ใช้แล้วหมดแต่บุญคุณใช้แล้วไม่หมดนะถ้ามันมีบุญคุณก็ทวงได้ตลอดนะ นะทั้งเงินต้นดอกเบี้ยทบต้นไม่ผิดกฎหมายนะทวงหนี้บุญคุณเขาบอกหนี้บุญคุณมันชดใช้ไม่หมด ปรากฏพี่เสรีบอกว่าคุณทักษิณยังไม่ได้ใช้หนี้ แม้แต่บาทเดียว คนคนเดียวที่พี่เสรี ต้องมานั่งปรับทุกข์ต่อหน้าพี่น้องสื่อมวลชนคนคนเดียวที่ได้ใช้หนี้พี่เสรีบุญคุณไปแล้วเขาคือสุเทพเทือก นะ นะเขาคือเทพเทือก นะครับรู้จักไหมครับเทพเทือกครับแกนนำกกกปปสซึ่งตอนนี้ขับไล่ทักษิณแต่กลับกลายไปอะไรนะพวกเดียวกับทักษิณไปหมดแล้ว แม่งกลืนหมดแล้วกลายเป็นจิ้งเหลนกิ้งกือกิ้งก่าไปหมดแล้ว ไม่รู้แม่งปรับสีปรับแสงกลายเป็นพวกเปลี่ยนสีไปหมดแล้ว พี่เสรีบอกว่าคนเดียวที่ตอบแทนบุญคุณพี่เสรีนะครับ เขาคือเทพเทือกครับ นะเทพเทือกครับ เขาตอบแทนแล้วนอกนั้นไม่ได้ ตอบแทนพี่เลยครับ เอ่ยชื่อมาดังๆเท่านั้นแหละ นะลุงชวนบ้างละ อภิสิทธิ์บ้างละทักษิณบ้างคุณหญิงอ้อแล้วโอ้โหบานเลยที่เคยที่เคยให้พี่เสรีดูแลสมัยเป็นผบตร อยากได้อะไรตำแหน่งอะไรผู้การผู้อะไรต่างๆจัดให้หมด แต่วันนี้มันเศร้า ชีวิตแม่งโคตรเศร้าเลยห้าสิบปีที่ดูแล หนีคดีติดคุกไปสิบเจ็ดปีไปอยู่ดูไบพี่เสรีก็เดินทางไปห้าครั้งค่าเครื่องบินก็จ่ายเองค่ากินค่าอะไรต่างๆเป็นห่วง ในระหว่างหนีคดีสิบเจ็ดคดี พี่เสรีก็ไปเยี่ยม นะครับ มันเศร้านะ ดูแล ดูแลมาตลอด อะไรต่างๆที่ช่วยได้ช่วย อ่ะหนีคดีปุ๊บ กลับมาต้องมาติดคุกอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่ พี่เสรีก็ไปไง ไปดูแลน้องอีก นะไปถึงเท่าไหร่อะสองครั้ง นะแชทไลน์ก็มีอะไรก็มี นะครับดูแลทุกอย่างครับ เศรษฐา ถูกพี่เสรีร้องว่าแต่งตั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ไม่ชอบด้วยกฎหมายร้องปปช ยกหูโทรศัพท์มาบอกพี่เสรี ว่าให้ถอนหน่อยนะครับ นะถอนถอนถอนแจ้งความนายกเศรษฐาด้วยก็เป็นไงก็ดูแลให้อีก พี่ทำให้ทุกอย่างแล้วเนี่ย นะไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้นะถ้าร้องเพลงนี้ ดูแลทุกอย่างครับ ก็ถอนให้อีกครับ นะสมัยอตอนอ่าพรรคเพื่อไทยเลือกตั้งเสร็จปุ๊บนะต้องถีบก้าวไกลออกไปพี่เสรีก็ออกหน้าครับบอกให้ก้าวไกลเสียสละจนทัวร์ลงครับ ก็ทำให้อีกแล้วครับ หลังจากนั้นพอเริ่มจัดตั้งรัฐบาลพี่เสรีก็ นะประกาศนะครับขอรับใช้พรรคเพื่อไทยก็พูดเอาอกเอาใจทุกอย่างแต่วันนี้ แต่วันนี้ ไม่มีตำแหน่งเลย นะครับ ไม่มีตำแหน่งเลยพี่น้องครับช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะวันนี้ไม่มีตำแหน่งเลยแล้วอย่ามามองว่าพี่แค่เสียงเดียวเอาพี่ไปเปรียบเทียบกับพรรคเล็กพรรคน้อยพรรคใหม่ไม่ได้พี่มันมีคุณค่ามากกว่านั้นเพราะพี่ดูแลน้องมาตลอด ห้าสิบเอ็ดปีแห่งความหลัง ทำไม คนที่ชื่อเหลี่ยมคนที่ชื่อทักษิณ นะครับ ทำไมไม่นึกถึงหัวใจของพี่เลย เราเป็นเตรียมทหารด้วยกันมาตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือ นะแล้วก็มาเป็นผบตรเราดูแลกันมาห้าสิบเอ็ดปีตำแหน่งตำแหน่งไม่โยนมาบ้างเลย บอกว่าจะให้เป็นรองนายก ขนาดก้าวไกลนะยังไม่ร่วมรัฐบาลนะเขายังให้ตำแหน่งพี่เสรีเลยแต่พี่เสรีก็ไม่เอาก็มาเชื่อน้องทักษิณ ก็คิดว่าเดี๋ยวก็จะได้เป็นรองนายกเนี่ยดูแลความมั่นคงยาเสพติดตำรวจทำไปทำมา พี่เสรีบอกคุณทักษิณบอกว่าเขาจะดูแลเอง ทำไม คุณทักษิณอยากจะดูแลตำรวจครับ นะครับหลายคนสงสัยนะผมตอบให้แทนเลยในฐานะที่ผมมี เอฟ ซี ตำรวจแล้วได้คุยกับตำรวจหลายคนนะตำรวจมันมีผลประโยชน์ ผลประโยชน์ นะครับ มีผลประโยชน์สีดำสีเทาอะไรต่างๆเรื่องวิ่งต้องวิ่งเต้นนะเขาว่ากันนะจริงเท็จอะไรนี่ผมไม่ยืนยันนะเขาบอกมันมีผลประโยชน์สามารถสืบสวนจับกุมสั่งฟ้องสั่งไม่ฟ้องได้ ใครมีกระดกกระดีก็มีโอกาสหลุดได้ถ้าไปเจอตำรวจที่ไม่ดีบางคนซึ่งมีน้อยมาก ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติน่าจะมีคนเดียวนะถ้าพูดหลายคนเดี๋ยวแม่งฟ้องกู นะครับก็ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติน่าจะมีสักหนึ่งคนนะที่ชอบรับเงินใต้โต๊ะวิ่งเต้นอะไรเงี้ย เออเอาอย่างนี้ละกันนะส่วนใหญ่เป็นคนดีกูต้องพูดแนวนี้แหละถ้ากูพูดแนวอื่นเดี๋ยวแม่ก็มาฟ้องอีกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพราะฉะนั้นคุณทักษิณหรือใครเขาอยากจะดูแลเพราะผลประโยชน์แม่งเยอะ คุณลองคิดดูพนันออนไลน์เท่าไหร่อ่ะ อ่ะเดือนเนี่ย คิดว่ามีเงินใต้โต๊ะเป็นพันล้านไหมเออนะคนต่างด้าวเท่าไหร่อ่ะ ของหนีภาษีเท่าไหร่ล่ะ นะสถานบริการเปิดเกินเวลาเท่าไหร่โอ้โหแล้วกฎหมายแม่งตั้งไม่รู้กี่ฉบับอ่ะ ที่เป็นอำนาจหน้าที่ในการสืบสวนจับกุมมันเยอะไง นะครับนะแล้วแต่ผู้การจังหวัดแต่ละจังหวัดนะโอ้โหของน่นของนี่ของผิดกฎหมายอ่าเปิดผับเปิดอะไรต่างๆเยอะแยะผลประโยชน์นะ ใครๆก็อยากดูแลตำรวจเพราะผลประโยชน์มันเยอะแต่ผมเชื่อว่าตำรวจส่วนใหญ่เป็นคนดีนะอย่าฟ้องกูเลยนี่กูพูดความจริง เพราะถ้าใครๆก็อยากจะรู้ผลประโยชน์มันเยอะอ้าวมึงอยากจะเป็นผู้กำกับแล้วอ้าวจ่ายตังมาอันนี้เขาลือกันนะแต่กูไม่เชื่อหรอกถ้ากูเชื่อเดี๋ยวกูโดนฟ้อง นะเอาเป็นว่ากูไม่เชื่อหรอกกูไม่เชื่อว่าไอ้ไอ้ที่เขาลือกันเนี่ยไม่จริงหรอกพี่น้องจำไว้เลยนะไม่ใช่เรื่องจริงเพราะเรื่องจริงเดี๋ยวตำรวจก็มาฟ้องกู เป็นผู้กำกับต้องจ่ายตังค์ไหมอ้าวมึงจะเอาทำเลไหนนะเกรด ซี เหรอ อ่าหรือจะเอาเกรด บี หรือเอาเกรด เอ หรือจะเอาแถวทองหล่ออ่าเอาทองหล่อไหม อ่าเอาห้วยขวางไหมห้วยขวางนี่คนจีนเยอะหน่อยนะอ่ามึงชอบแบบไหนเอาบางรัก อ่าหรือเอามักกะสันอันนี้ก็สถานบริการ อาบอบนวดอะไรต่างๆมักกะสันชื่อแม่งก็บอกแล้วกะสัน นะครับหรือมึงจะเอาพญาไทเอาปทุมวันเขตชั้นในนะอ่านะครับห้างสรรพสินค้าอะไรต่างๆเยอะอ่านะ อันนี้ข่าวลือนะ อ่าเพราะฉะนั้น ข่าวลือเขาบอกว่าโอ้โหแม่งแต่ละตำแหน่งก็ต้องประมูลกันนะอ่ามึงมีเท่าไหร่งบเท่าไหร่อะไรต่างๆไอ้นี่เป็นข่าวลือซึ่งผมไม่เชื่อหรอกเป็นการใส่ร้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติกูต้องพูดไปแนวนี้เพราะพูดอย่างอื่นก็โดนฟ้องนะอ่านะแต่ตำรวจส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนดี เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า คน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นคนดีหมดเลยอาจจะมีคนไม่ดีสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะกูต้องพูดแนวนี้ถ้าพูดอย่างอื่นแล้วแม่งเดี๋ยวหมายศาลมานะครับ เพราะฉะนั้นใครๆแม่งก็อยากจะดูแต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่อยากดูอย่างใครแม่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับนะ กูว่าแม่งกันรวยๆพอๆกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยดูแลผู้ว่าในอำเภอปลัด เพราะตำรวจแม่งทั่วประเทศสองแสนกว่านาย นะนักการเมืองแม่งถึงไม่อยากแก้ปัญหาเรื่องแก้ปัญหาโครงสร้างตำรวจเพราะอะไรเพราะถ้า ถ้าตัดอำนาจนักการเมืองตำรวจเขาอยู่กันปกตินะขึ้นเงินเดือนให้พอกับผู้พิพากษาอัยการนะผมว่าตำรวจก็น่าจะเป็นคนดีแล้ว เรื่องอะไรต่างๆไอ้พวกบ่อนซ่องอะไรต่างๆผมว่าเขาไม่เอาหรอก นะครับเท่าที่ผมคุยตำรวจส่วนใหญ่นะมันคนดีทั้งนั้นแหละอย่าไปบอกเป็นคนไม่ดีนะเดี๋ยวแม่งฟ้องเอา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปรับโครงสร้างตำรวจใหม่ นะการเลื่อนไหลการ โยกย้ายอะไรต่างๆเนี่ยให้ให้ทำเหมือนอัยการเหมือนศาล และไม่ต้องให้นักการเมืองเข้าไปเสือกทุกวันเนี่ยนักการเมืองเข้าไปเสือกเข้าไปประชุมกตลเสร็จอ่ะอ่ะกูอยากได้คนนี้เป็นผบตร เวลากูมีปัญหาก็เรียกมันมาสั่งเลยอ่ะคดีนี้นะพรรคพวกกูนะสั่งไม่ฟ้องอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เขาลือนะแต่กูไม่เชื่อหรอก เพราะกูเชื่อแล้วโดนฟ้อง นะครับกูอยากจะได้คนไอ้จิ้มเลยคนนี้เป็นผบตรไอ้คนนี้เป็นอะไรรองผบตรไอ้นี่ดูงานสืบสวนเพราะงานสืบสวนนี่ผลประโยชน์แม่งเยอะ อ่าถ้างานด้านอื่นนี่ไม่ไม่ค่อยมีผลประโยชน์สืบสวนสอบสวนนี่ผลประโยชน์เยอะ นะอ่านี่กูก็อยากจะได้พวกกูอ่ะผู้บัญชาการภาคนี้ภาคนั้นอ่ะก็กูก็อยากจะได้เป็นคนของกูเพราะอะไรกูจะได้สั่งได้ไง กูทำอะไรผิดกฎหมายอะไรต่างๆกูได้สั่งได้อันนี้เป็นข่าวลือนะแต่กูไม่เชื่อว่าตำรวจเขาจะยอมหรอก นะ นี่คือบ้านเมืองเรา นะครับพี่เดพูดหาอะไรเนี่ยแม่งของแท้ทั้งนั้นเนี่ย นะนะครับเนี่ยนะผมเชื่อว่าตำรวจเขาไม่ยอมหรอกแต่นักการเมืองแม่งก็พยายามจะเอาเอาอ่าภาคนี้เป็นของกูของกูอะไรต่างพอมีปัญหาไปไงสั่งไม่ฟ้องหมด นะให้สืบสวนก็ไม่สืบสวนให้หาพยานหลักฐานก็ไม่หาแต่ผมเชื่อนะครับตำรวจเขาไม่ยอมหรอกกูต้องพูดไปแนวนี้ไว้ นะเอ่อตำรวจเป็นคนดีเสมอสำหรับกู นะอ่าเราจะไม่พูดในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเสียหายแต่พูดถึงว่านักการเมืองมันจะสั่งตำรวจแบบนี้ นะข่าวลือนะไม่ใช่เรื่องจริงหรอกที่กูพูดมาเนี่ย นะพี่น้องเข้าใจนะ นะครับเอออย่าไปเชื่อนะถ้าเชื่อไปเดี๋ยวกูติดคุก นะนะครับ มันก็ทำให้ตำรวจลำบากนะทำอะไรปุ๊บสมมติว่าเอามาอย่างนี้เอาวิ่งเต้นมาซื้อขายตำแหน่งสมมตินะเป็นเรื่องสมมติไม่ใช่เรื่องจริง อ่ะเป็นผู้อ่ะเป็นผู้บัญชาการเอาหมดไปร้อยล้าน อ่ะมึงมาเป็นผู้บัญชาการมึงเสียไปร้อยล้านแล้วมึงก็ต้องถอนคืนถอนทุนเนี่ยเอาตั้งด่านต้องจ่ายเท่าไหร่เก็บสวยต่างด้าวสวยของผิดกฎหมายอะไรๆอ่ะมันก็ต้องถอนทุน แล้วสมัยนี้แม่งต้องถอนทุนเร็วเพราะอะไร บางครั้งย้ายเป็นผู้บัญชาการได้ไม่กี่วันไอ้ชิบหายโดนเด้งกลับแล้ว เพราะว่ามีอีกคนนึงเขาประมูลให้มากกว่าอันนี้ข่าวลือนะแต่กูก็ไม่เชื่ออีกนะ แม่งกลับมาแล้ว นะครับ นะยังไม่ทันถอนคุณเลย ลงไปร้อยล้านเนี่ยหาจ่ายไปถอนมาได้ห้าสิบอีกห้าสิบแม่งยังยังไม่ได้เลยโดนเด้งแล้วพวกแม่งสอยกันเองแหละ อันนี้ก็เป็นข่าวลือซึ่งกูไม่เชื่อหรอกสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่มีเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องข่าวลือ <laughs> นะสบายสบายนะครับรายการพี่เดแม่งไม่มีหาอะไรเราคุยกันสนุกสนานเป็นเรื่องเรื่องโกหกก็เลยที่พี่เดพูดมาเนี่ยเป็นเรื่องแบบตลกโปกฮาวันอาทิตย์ผมไม่อยากให้พี่น้องประชาชนเครียด นะอยากให้สบายสบาย นะครับก็วันจันทร์นะครับวันจันทร์พรุ่งนี้นะครับ นะครับคุณลูกหมีคุณลิลลี่ ทนายกุ้งเขาจะไปยื่นฟ้อง ลูกหนี้คนดัง นะไปฟ้องในข้อหาฉ้อโกงหลอกให้ร่วมลงทุน และก็ให้ผลตอบแทนสูงกว่าที่กฎหมายกำหนด นะครับนะเออเขาเสียเงินไปหลายล้านบาทนะคุณลิลลี่กับคุณลูกหมีเนี่ยคุณลูกหมีพวกนี้ก็พร้อมทนายกุ้งก็จะไปฟ้องลูกหนี้คนดังในข้อหาฉ้อโกง หลอกเอาเงินไปนะครับบอกว่าเนี่ย พี่มีธุรกิจแบบนั้นแบบนี้นะแล้วก็เอาเงินไปลงทุนแล้วก็ให้ผลตอบแทนสูงๆ พอถึงเวลาไปทวงก็อ้างว่าปล่อยปล่อยเงินกู้แล้วก็เรียกดอกเบี้ยสูงครับพฤติกรรมทำกับหลายคนนะครับเขาจะไปฟ้องลูกหนี้คนดังอ่ะ ลูกหนี้คนดังเนี่ยคนหนึ่ง เป็นใครก็ไม่รู้อย่าไปเดานะเดี๋ยวถูกนะครับพรุ่งนี้เขาก็ จะไปฟ้องที่ศาลแขวง พระนครใต้บ่ายสอง นะครับพี่น้องสื่อมวลชนก็ลองไปดูนะครับพี่เดก็คงไม่ไปยุ่งหรอกเรื่องของผู้หญิงเขา เรื่องผู้หญิงอิงเรือเจ้านี่ก็เป็นผู้หญิงลูกนี่ก็เป็นผู้หญิงเป็นใครก็ไม่รู้ อย่าไปเดาเดาไปเดามาเดี๋ยวเขาตกใจ ทำบุญทำทานอยู่ตกเลยปล่อยน้ำปล่อยปลาตกน้ำตกเรือไปนะครับใครก็ไม่รู้นะครับ นะ นะเอ่อทำเหมือนมาขอยืมนะครับมาอ้างว่าต้องไปลงทุนพี่มีธุรกิจแบบนั้นแบบนี้อ่ะเขาก็เอาเงินไปให้ลงทุนแล้วก็บอกเดี๋ยวจะมีเงินปันผลมาอ่ะก็ให้เงินปันผลให้มันเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด พอสักพักก็ไปจ้างทนายมาแล้วก็บอกว่าปล่อยเงินกู้ผิดกฎหมายเป็นนายทุนนอกระบบเอาตายห่าเป็นอย่างนั้นไปซะ อ้าวทำไมพี่ทำกับหนูแบบนี้ลิลลี่กับลูกหมีเขาก็เลยบอกคุณพี่ไม่น่าทำกับหนูนะเงินไม่ใช้หนูแล้วดันไปแจ้งความว่าหนูเนี่ยเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราอีกเป็นใครก็ไม่รู้ เป็นใครก็ไม่รู้อย่าไปเดานะครับพรุ่งนี้บ่ายสองศาลแขวงพระนครใต้ นะผมก็คงไม่ได้ไปร่วมหรอกเป็นเรื่องของผู้หญิง ผู้หญิงตีกัน เป็นเรื่องกับนักแบบเรื่องของนางบ่งนางแบบคนหนึ่งใครก็ไม่รู้ นะลิลลี่ตอนนี้ก็ดังชิบหายเลยดังจนคนแม่งจะขับออกนอกประเทศแล้วบอกว่าจะไล่ต่างด้าวกลับเวียดนามกลับลาวแล้วก็สงสารอย่าไปไล่หนูลิลลี่เลย นะเออคุณอาก็ดูแลหนูอยู่นะ นะก็ปล่อยเขาแล้วเขาก็ทำมาหากินน่ะโดนโดนเบี้ยวโดนโกงไปตั้งหกเจ็ดแสนก็ยังไม่ได้เงินน่ะพรุ่งนี้อ่าเขาก็จะไปกับพี่ลูกหมีอ่ะไปฟ้องใครก็ไม่รู้ นะเป็นหนี้ก็ไปใช้ละ นะยังไปแถลงข่าวด่าเขาอีกหาว่าเป็นนายทุนเงินกู้นอกระบบอีกไปแจ้งความหมิ่นประมาทเขาอีกโอ้โหคนเราเนี่ย นะเขาเรียกว่าอะไร บุญคุณไม่ทดแทน อย่างเนรคุณหรือเปล่ากูก็ไม่รู้อ่ะบางคนก็พูดกันคนเราเนี่ย นะเอ่อต้องนึกถึงบุญคุณคนนะต้องกตัญญูกับคน ทดแทนบุญคุณทุน บุญคุณก็ไม่ทดแทน แล้วจะแบบนี้การกระทำที่ไปแจ้งความกลับอะไรต่างเนี่ยมันจะถือว่าเป็นการเนรคุณหรือไม่กับพี่น้องประชาชนก็ลองช่วยพิมพ์กันดูว่าพี่เดก็ไม่รู้ไม่อยากทำตัวเป็นศาลนะ หลายคนก็ทำตัวเป็นศาลอันนี้ก็เป็นเรื่องชาวบ้านชาวบ้านนะ ก็ผ่านไปแล้ว พี่เดก็สบายสบาย นะรายการพี่เดแม่งก็รายการสนุกสนานเฮฮาสารพัดกับความบันเทิงอ่ะใครชอบก็เข้ามาไม่ชอบก็เข้ามาได้ไม่เป็นไรแล้ว นะรายการพี่เดไม่มีการฟ้องร้องอะไรใครนะ พอฟ้องไปก็เสียเวลาแม่งก็ไม่มีเงินจ่ายหรอกนะรายการอื่นเขาอาจจะนั่นรายการพี่เดแม่งเอาฮาอย่างเดียว นะครับสบายสบายเตือนภัยเตือนสตินะ อืม เนี่ยก็เริ่มต้นก็เอาเรื่องเอาแนวแนวนี้ก่อนนะ การเมืองการเมืองก็สลับสลับกันไป แล้วก็วันนี้นะครับพี่น้องครับที่จังหวัดราชบุรีมีการเลือกตั้งนายกอบจ ชิงชัยกันระหว่างพรรคสีส้ม กับ กำนันคนดัง บ้านใหญ่ราชบุรีก็ฝากพี่น้องประชาชนไปเลือกตั้งนะครับเลือกใครก็ได้เอาที่ท่านสบายใจอ่ะ ท่านจะท่านจะเลือกส้มหรือจะเลือกกำนันหรืออะไรก็เอากันเลยครับ นะเอามาเป็นนายกอบจราชบุรีนะครับแข่งขันกันหนักอ่ะ พรรคส้มนี่ก็โอ้โหขนขุนพลไปนั่นน่ะขนาดพิธาต้องเดินกลางเดินทางกลับจากอเมริกาลงทุนเสียค่าเครื่องบินครับไปกันทั้งพรรค ส่วนกำนันก็ต้องเตรียมรักษาแชมป์ครับ นะก็ดูกันนะครับว่าจะเลือกใครอย่างไร นะครับนะก็ไปดูกันนะครับว่าใครชนะผมก็เดี๋ยวตอนเย็นก็ดูนะครับ ว่าใครชนะนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกพรรคนะ ผมก็อยากจะวิพากษ์วิจารณ์แบบเป็นกลางก็ให้ทุกคนเขาแข่งขันกันนะผมไปราชบุรีแล้วเนี่ย ทั้งสองพรรคนี่ก็สูสีนะพรรคส้มนี่ก็มาแรงกระแสก็แรงแต่กระสุนไม่มีไม่มีตังค์ ส่วนกำนันนั้นก็มีผลงานยาวนานมานะ นะเออส่วนจะผลงานยาวเกินไปควรจะเปลี่ยนหรือไม่ก็แล้วแต่พี่น้องประชาชน นะครับ